ตัวอย่างโจทย์ความน่าจะเป็น ข้อที่ 1 ถ้าความน่าจะเป็นของ A เป็น 0.48 ความน่าจะเป็นของ B เป็น 0.32 และความน่าจะเป็นของ A intersect B เป็น 0.25 จงหาความน่าจะเป็นของ A union B ความน่าจะเป็นของ A ลบ B ความน่าจะเป็นของ A complement และความน่าจะเป็นของ B complement วิธีคิดนะครับให้นักเรียนวาดแผนภาพก่อนเลย นะครับ วงแรกเป็นความน่าจะเป็นของ A และวงที่ 2 เป็นความน่าจะเป็นของ B คิดแบบเดียวกับเซตเลยนะครับ ช่องว่างตรงกลาง ความน่าจะเป็นของ A intersect B เท่ากับ 0.25 จากนั้นหาช่องว่าง ตรงนี้ให้ครบ 4 ช่องเนี่ยนะครับ ช่องว่างตรงนี้ก็คือเป็นของ A มีแต่ B ไม่มี A มีทั้งหมด 0.48 ลบตรงกลาง 0.25 ได้ 0.23 ต่อไปหาช่องนี้ B มีแต่ A ไม่มี B ลบ A นั่นเอง B เป็น 0.32 ลบ 0.25 ได้ 0.07 ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราจะหาช่องนี้ แต่ก่อนหน้านี้เรารวม 3 อันนี้ก่อนดีกว่า รวม 3 อันนี้ก็คือ A union B 3 อันนี้บวกกันได้ 0.55 3 อันนี้บวกกันได้ 0.55 ดังนั้นช่องว่างที่เหลือคือ U ลบ A union B นะครับ ก็คือ 1 ลบด้วย 0.55 เท่ากับ 0.45 อยู่ตรงนี้ เมื่อเราได้ข้อมูลครบ 4 ช่องนี้แล้ว เขาถามอะไรเราก็จะตอบได้หมดครับ อันแรกถาม PA union B นะครับ ซึ่งเราทำไปแล้วได้ 0.55 ถาม PA ลบ B ก็ทำไปแล้วอีกได้ 0.23 ถาม A complement ได้ยังไม่ได้ทำ A complement ก็คือไม่ใช่ A ไม่ใช่ A ก็เป็น 2 เลขนี้ 0.45 บวก 0.07 ได้ 0.52 สุดท้ายถามความน่าจะเป็นของ B complement B complement ก็คือไม่ใช่ B ไม่ใช่ B ก็เป็น 2 เลขนี้บวกกัน 0.45 บวกกับ 0.23 ได้ 0.68 ครับ